จับตา สูตรเด็ดตามั่ง ล่าสุดเข้าเลข 3 งวดนี้ไม่ผิดหวังจัดให้ชุดเดียวเน้นๆ งวดวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคม 2566 แน่นอนค่ะสำหรับในงวดนี้ชุดนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาด เพราะตาสมหวังมาแล้วไม่น้อยกว่า 44 งวด และมาในวันนี้สำหรับงวดที่จะถึงนี้ ตาจัดให้ชุดเดียวเน้นๆชัดๆจัดไปจ้า เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามป้าป๊ะมาตลอดหรือเป็นแฟนคลับตามั่ง ก็คงไม่สงสัยว่าตามั่งคือใคร เพราะตามั่งก็คือเพื่อนในห้องป้าป๊ะพารวย ที่คอยติดตามและให้แนวทางเลขเด็ดในทุกๆงวด และที่สำคัญตลอด 61 งวดล่าสุด ต้องมีเลขเข้าอย่างน้อย 1 ตัวเกือบทุกงวด อาทิเช่น ในงวดวันที่ 1 เมษายน 66 ที่จากสูตรชุด 2 ที่ตาเน้น 909 แต่ชุด 3 ตัวตรงออก 907 ว่าไปแล้วก็น่าเสียดายสุดๆ ไม่งั้นคงยิ้มหวานเลข 3 ตัวตรงกันทั้งห้อง แต่ชุดวิ่งที่ตาเน้น 9 และ 0 ก็มาครบทั้ง 2 ตัว ส่งผลให้ตามีโชคจากเลขวิ่ง 9 และ 0 แบบเต็มๆ ต่อเนื่องความแม่นในงวดวันที่ 16 เมษายน 66 พอชุด 012 ก็มา 0 เต็มเหนี่ยว แต่อย่างไรก็ตามในงวดนี้ตายังไม่มีโชคนะคะ เพราะตาเน้น 1 กับ 2 เท่านั้น ต่อเนื่องในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 66 ที่จากสูตรบนชุด 2 ตาเน้น 789 ซึ่งในที่สุดชุด 3 ตัวบนก็มี 9 จริงๆ แต่ตาก็ยังไม่มีโชคอีกงวด เพราะตาเน้น 7 เพียงตัวเดียวเท่านั้น ต่อเนื่องในงวดล่าสุด งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 66 ที่ถือเป็นอีกงวดที่สูตรบนล่าง 2 3 4 ก็มา 3 ในหลักหน่วยของชุด 2 ตัวบน รวมทั้งคู่บน 31 ที่ตาจัดให้เน้นๆ ก็บังเอิญไปออก 03 ว่าไปแล้วก็น่าเสียดายสุดๆ เพราะ 3-4 งวดที่ผ่านมา สูตรตาเข้าต่อเนื่องทุกงวด แต่ชุดเน้นที่ตาจัดให้ถือว่าหลุดไปอย่างหวุดหวิด แต่ไม่น่าใช่สำหรับงวดวันที่ 1 มิถุนายน 66 ที่จะถึงนี้ เพราะจากสูตรที่ตาคำนวณได้ ตามั่นใจมากว่าชุด 3 ตัวบนงวดนี้ต้องมีเลข 7 8 9 แน่นอนอย่างน้อย 1 ตัว และถ้าใครชอบสูตรของตางวดนี้ก็จัดไป 57 คู่เดียวเน้นๆ ส่วนเลขตัวเดียวที่ตาชอบที่ตาจัดคือ ลอง 5 เน้น 7 สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ใครชอบก็จัดกันไป ไม่ชอบก็ผ่าน เพราะเอาจริงๆแล้วตาเน้นย้ำเสมอว่ามีผิดมีถูก แต่สูตรตาได้มาตามนี้ สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตามั่ง ที่กรุณาแบ่งปันแนวทางดีๆให้กับพวกเราทุกคน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกับชุดเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ